สงกรานต์มาจากภาษาสันสกฤต แปลว่าการเคลื่อนย้าย หมายถึงการเคลื่อนของดวงอาทิตย์เข้าสู่ราศีเมษ เป็นสัญญาณของการเริ่มต้นปีใหม่ตามความเชื่อโบราณ เดิมที่ถือว่าวันสงกรานต์วันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน เป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยแบบดั้งเดิม ก่อนจะมีการเปลี่ยนมาใช้วันที่ หนึ่ง มกราคม ตามปฏิทินสากล ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ในเทศกาลสงกรานต์มีการทำบุญ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ สรงน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคล เล่นน้ำคลายร้อนกันอย่างสนุกสนาน สงกรานต์ยังเป็นเทศกาลแห่งการรวมตัวกันของคนในครอบครัว ลูกหลานมักกลับบ้านเพื่อไปเยี่ยมเยียนญาติผู้ใหญ่ ในแต่ละภูมิภาคมีการละเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น นับเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่ทรงคุณค่า และสมควรสืบสานต่อยอดให้คงอยู่สืบไป ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยูเนสโกขึ้นทะเบียนสงกรานต์ไทย เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม